ปีนี้แยกกันมา โอ้สาธุ ขอบคุณอันนี้ของใครครับโทรศัพท์ครับอ๋อได้ไหมโอเค ครับ ครับ
ปีนี้มาเก็บหัวปีหน้ามาทั้งเมียทั้งลูกเด้อ
ปีนี้แอนอรดีก็มาแต่มาคนละคืน
มาคนละคืนคนละงาน
จ้าจ้าได้ได้ครับผมมาคนละคืนขอเสียงสาวแหล่เมืองแกงค่อยนี่จ้า สาทางนี้ก็มีสาวแหล่ แหล่เอ้ย นั่งอยู่ใส่เนาะ แหล่จะเลยคือสีขาวแท้ มองไหนแหล่เนาะ สี่สิบแล้วยังบริสุทธิ์อยู่ยกมือได้ไหมครับ
โอ้ยอย่าว่า
ดูคุณพี่แบบภูมิใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองมากเลย
เจ้ารักษาไว้เห็น
ห้าสิบเนี่ยยังไม่เคยเสียตัวมีไหมครับ
ผมจิ้มเลยค่ะ
ดูหน้าแล้วไม่อยากจะเชื่อเลย ถ้าหกสิบแล้วยังไม่เคยมีอะไรกับใครเลยนี่ต้องทำยังไงเนี่ย
ต้องเอาเสาเข็มมาตอกแล้วเหรอมันรูตันแล้วมั้ง
พี่หลี
แจ็คกี้
อะไร
เสียตัวตั้งแต่อายุเท่าไหร่
จำความได้ก็จะประมาณแปดขวบนี่แหละ
ป้า แปดขวบมันเป็นยังไงอยู่วะ
ฮะ
แปดขวบมันเป็นมันจะโบหดตัวอยู่อยู่ที่
อุ้ยที่ว่าหัวใจเป็นสีชมพูอองตองอยู่นี่ หมอยกองสีแรกเสื้อทันที
บอกแล้ว เนี่ยเห็นไหมวันนั้นเขามีดราม่า
ตามมาเลย
เขาบอกว่าบอยศิริชัยเป็นหัวหน้าวงแต่ทำไมพูดเรื่องหมอยหน้าเวที
บอยสีใจก็คนไม่ใช่พระอิฐพระปูน มันบอยสีใจก็มีหมอยจะไปพูดเรื่องหมอยไม่ได้
ต่อไปก็บอกกันหน่อยทุกคนตลกก็เหมือนกันห้ามพูดลามกห้ามพูดคำว่าหมอยว่าอะไรอีก
เหมือน เจ้า เจ้า
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณคุณแม่นะฮะโอ้โหวันนี้แม่แม่มาเยอะเลยเนี่ยเราน่าจะได้เล่นถึงสว่างนี่ถึงสว่างไหมเนี่ย
ค่ะ ฮะ
ถึงสว่างไหมครับ
สว่างค่ะถ้าเปิดไฟเยอะๆก็สว่างอีกนะคะ
มันมองแมนสอดแก้งอย่างเนี้ย
โอโอเค อ๋อ แล้วคุณบอยสิริชัยว่าไงคะเราจะได้เล่นถึงสว่างไหม
แจ้งยังไงตอนนี้พ่อขี่รถมารออยู่
วันนี้เริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มตรงนะครับถ้าพี่น้องสวดตั้งแต่หนึ่งทุ่มตรงยาวมากก็น่าจะประมาณถึงตีสองนะครับส่วนเวลาของมวลมองนี้พี่น้องไปสอดแกงน้ำกันโยสารคามวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับเป็นคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลผลงานการแสดงตลอดทั้งปีที่พวกเราเดินสายรับใช้แฟนๆทั่วประเทศก็จะสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับเพื่อ ปิดฤดูกาลปิดเทอมแล้วก็ซ้อมผลงานใหม่สำหรับปีหน้าขยายเวที
ค่ะ
รับสมัครแดนเซอร์เพิ่มนะครับใครอยากไปเป็นแดนเซอร์เตรียมตัวไปสมัครเป็นหางเครื่องนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะเจอกันที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยใส่ผู้ใดอยากเป็นหางเครื่องใจเกินร้อยยกมือสูงๆเนี่ย
โอ้ยโอ้ยหยุดแม่แม่หยุดหยุดหยุด
แต่จริงๆแล้วนี่ชอบนะ ถ้าได้รุ่นแม่ๆนี่ชอบมากเลย
เอาไปเต้นเหรอ
อ๋อ
ถ้าหุ่นแบบนี้สิบคนก็เต็มเวทีผมนะ ไม่ต้องไม่ต้องเปลืองค่าใช้จ่ายเยอะ
ถ้า ถ้ารุ่นนี้ไปเต้นอ่ะทั้งเต้นทั้งเต้นทั้งก่อนออกซิทั้งออกซิเจน
เต้นได้อยู่แต่ว่าก่อนจะไปเต้นไปวัดความดันก่อนนะ
คือวงอื่นนะเขาต้องใช้แดนเซอร์วงละเกือบร้อยคนนี้ปีนี้เราก็เกือบร้อยคนนะครับเฉพาะแดนเซอร์อันนี้เราขิงเลย
ค่ะ ว่า
รวมอายุแล้วไม่ต่ำกว่าหลายพัน
รวม
เก็บออกไปเต้นเหมือน
ฝากศิลปินดาวรุ่งรุ่นใหญ่ออกมาแล้วเมนบอ
ค่ะ
มาแล้ว
ตอนนี้ดาวรุ่งหมอลำใจเกินร้อยทั้งคนเก่าคนใหม่ฝากไว้ในใจของพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีทุกๆท่านนะครับพบกันฤดูกาลหน้าติดตามผลงานการแสดงที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยปรบมือให้กับดาวรุ่งใจเกินร้อยเลยจ้า
ช่วงนี้เตยจากศิลปินชุดน้อย